สวัสดีผมพีสี่ภาคกับรายการใหม่ XO Autosport นะจ๊ะ รายการ Dress or Die จริงๆเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่บรรยากาศญี่ปุ่นที่ไม่บอกก็รู้มั้งว่าบ้านใครครับบ้านฮัทนะ ก็ในฮัทก็จะมีรถเยอะแยะเลย แต่ว่าวันนี้ฮัทจะมีรถคันหนึ่งซึ่งเพิ่งแต่งเสร็จใหม่ๆ แล้วก็ข้างในเนี่ย มีของ rare item เว้ย เป็นไรตอนนี้ไม่บอกต้องดูครับ สวัสดีครับเพื่อน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงๆผมกับฮัทก็รู้จักกันมานานนะ แต่ว่าเพิ่งมาออกรายการด้วยกัน
ครับ
ก็คือรายการนี้ Dress or Die อย่าลืมนะครับผมฮัทในฐานะที่เราเป็นวัยรุ่น 90 ด้วยกันทั้งคู่เนี่ย
ครับ
ยุคที่เราเด็กๆเนาะเราก็จะเห็นพวกแบบสปอร์ตญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายเลย
อืม ใช่ฮะ
ครับอย่างเช่นมีอะไรบ้างฮัท
ก็คือยุค 90 เนี่ย มันจะเป็นยุคที่ตอนนั้นมันเรื่อง
นำเข้า
นำเข้ามันภาษีมันน้อยมันถูกฮะ
ครับ
ก็จะเห็นติดตาจะเป็นยุค mr2 200SX
ครับ
Prelude Supra รุ่นพวกเนี้ย
เซริก้า
ใช่จะเนี่ย
ประมาณนั้น
ทำให้ติดตายุค 90 เป็นพิเศษเพราะผมก็เริ่มโตมากับยุคนี้
ตอนที่เรายังเด็กเรายังเด็กอะ
เด็กใช่ใช่
ตอนนั้นอะเราเห็นว่ารถอะไรที่เฮ้ยกูอยากได้ว่ะ
ตอนนั้นต้อง FD RX7
เท่านั้นหรือเปล่า
ทรงมันเปรี้ยวกว่านะครับตอนนั้นก็คือแต่ก็ได้มาใช้นะอยู่พักหนึ่ง
ฮะ ครับ
ครับแต่ตัวเนี้ย เห็นบ่อยแต่ไม่เคยมีโอกาสได้ขับ พอดี มา รถรุ่นพี่ เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะก็คือรุ่นพี่คือพี่โดมฮะเขาได้มาเป็นรถของญาติในสภาพที่ว่าจอด
เข้าเลย
อยู่นิ่งๆ10 กว่าปี
แล้วพี่โดมเขาไม่ขับเลยเหรอ
ในสภาพแบบว่าไม่ชนไม่อะไรเลยแต่ว่ามีแต่ฝุ่นหนาตึกอะไรเงี้ยเป็น
ครับ ก็เก็บอยู่ในโรงรถถ้า
ใช่
เมืองนอกจะเรียกว่าบานไฟ
เป็น บานไฟเพราะว่าเป็นโรงรถ outdoor
เฮ้ย
ไม่ใช่โรงรถ indoor โรงรถที่แบบไม่ได้เป็นห้องอะฮะ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นพวกจะมีพวกความชื้นมีพวกฝุ่นอะไรเยอะเหมือนกันก็ผมก็สานต่อ
อ๋อ ครับ
โปรเจกต์ ก็ต้องรับหนึ่งใหม่หมดทรงเดิมมันโอเคอยู่แล้วก็ไม่อยากจะไปเปลี่ยน อะไรมันเยอะฮะใช่ก็เลยพยายามทำเป็นแบบสไตล์โอสคูลดีกว่า
ครับ
ก็คือ มีคาดดำเป็นซีรีส์หนึ่ง
อ๋อซีรีส์หนึ่ง
รุ่นแรกก็จะเป็นคาดดำไฟส้มอะไรประมาณนี้ฮะ
ครับ พอมาเป็นซีรีส์สุดท้ายเนี่ยไฟเลี้ยวก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้
ซีรีส์สุดท้ายมันก็เหมือนกับพวกอะไร color key มาคือทุกอย่างจะเป็นสีเดียวกันหมด
ครับ ครับ
ซึ่งรถคันนี้ในตอนแรกก็โดนเปลี่ยนมาเป็
ก็ธรรมดา
นซีรีส์สุดท้ายไปแล้วแต่ว่ารถมันเป็นซีรีส์หนึ่งก็เลยเอากลับมาดีกว่า
คือเป็นธรรมดานะคนที่สมัยก่อนก็จะมีเป็นรถรุ่นแรกซีรีส์หนึ่งก็จะเปลี่ยนเป็นซีรีส์ใหม่สุดณตอนนั้น
อืม ใช่ ใช่ฮะแต่ว่า
ฮัทก็ทำกลับ
ทำกลับแต่ว่า มันก็จะจืดไปหน่อยก็เลยใส่ของแต่งนิดๆหน่อยๆฮะให้มันดูแบบ วัยรุ่นขึ้นก็คือ
อืม
เริ่มจาก ลิ้นหน้าจะเป็นทรงเดิมนะ
ครับ
แต่เป็นชุดแต่ง
อ่าฮะ
มันจะยื่นออกมาเยอะขึ้นนะฮะตัวนี้
อ๋อจะใหญ่ขึ้นหน่อยนึง
ใช่แต่ก็ทำสีเป็นสีดำ
ครับ
กึ่งเงากึ่งด้านไปแล้วก็กระจกข้างเพราะว่าผมรู้สึกว่า MR2 เนี่ยกระจกข้างมันจะใหญ่เหมือนคนหูกลางไปหน่อย
อ่า
ก็เลยหากระจกซิ่งมาใส่
ยี่ห้ออะไรครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะประมูลมาจาก Yahoo Auction
คือเห็นทรงได้ปุ๊บกูเอาเลย
เห็นทรงว่าทรงมันได้แล้วอย่างนี้เอามาเลยแล้วก็ไฮไลท์ก็คือหางเป็นหางออโต้พิต้า
อ่า อืม ออโต้พิซซ่า
ซึ่งยุโรปที่เล่น MR2 เนี่ยคือเขาจะแบบ เขาจะ ฮิตตัวนี้ที่สุดแล้วมันหายากมากเลยฮะพอดีได้บ้านเรามา
อืม ครับ อืม
ก็มันตรงกับหางที่3ชิ้นมันแค่เปลี่ยนตรงกลางอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ มันก็ยังเรียบเกินไปสำหรับตอนนี้ก็เลย ใส่หางกระดกขึ้นมาเป็นให้กาลาดยูนิค
ครับ
ออกแบบขึ้นมาทำขึ้นมาใส่ขึ้นมาอีกจากบ้าน
อ๋อกาลายูนิคของพลนะครับอันนี้ของคนไทยนะ
ไทยทำขึ้นมา
เอ้ยถามจริงเนี่ยว่า MR2 เนี่ยเราเคยมีรู้สึกไหมว่าไอ้คันนี้ว่ะสำนักนี้แม่งคือสำนักในใจเราเลยอะณตอนนั้น
คือถ้าสวยที่สุดยุคนั้นผมคิดผมว่ามี TRD 2000 GT
อืม
ถ้าเกิดให้เป็น street ซิ่งซิ่งก็ Garage SPL ซิ่งสุดๆเลยตรงนั้นนะก็คือตัว2ตัวนี้แล้วก็ทอมก็จะเรียบๆหน่อย
อ๋อ อ่าฮะ ครับส่วนใหญ่ก็จะไปอิงกับ TRD ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่
TRD 2000 GT หรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราสองคนผมก็ชอบทอมเหมือนกันเพราะว่ารู้สึกว่ามันดูแล้วมันแบบเหมือนไม่มีแต่มี
มีมันขลังด้วยฮะเพราะมันทำรถแข่งตลอดเลย
อ่า ครับ ตอนแรกที่เราจักทอมเนี่ยก็คือล้อ
ล้อทอม
เด็กๆล้อทอม
เป็น สีก้านคู่
ครับ
สีก้านคู่รถเรโทรต้องรู้จักคนทำรถเรโทร
ใช่ อ้าวแล้วทำไมเราไม่ไปเอา part Garage SPL มาใส่เลยล่ะทั้งที่ฮาร์ดก็มีศักยภาพ
ก็อย่างที่พูดไปอย่างตอนแรกฮะคือทรงเดิมมันเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วไม่อยากจะไปเปลี่ยนทรงของมันแล้วตอนนี้พออายุมากขึ้นอยากแต่งแบบโอสคูลอ่ะแบบสไตล์แบบ
อ่า อ๋อ
นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยมันดูไม่ค่อยเบื่อ
ครับ ที่ผมชอบมากเลยคือ fitment
ใช่ฮะ
ล้อเนี่ย อันนี้เป็นข้อล้อของ
ล้อ เป็นโวกฮะ TE 37 Touring Evolution
อ่า อืม พิเศษยังไง
สมัยก่อนผมว่ามันไม่ค่อยฮิตกันมันไม่ค่อยเห็นอะ
เออ
แล้วมันพอมันมีสติ๊กเกอร์มีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ดูโอสคูลอย่างที่เข้าคอนเซปต์เรานะฮะ
ดูมันเรียกว่าสติกเกอร์มันจะเชยๆหน่อย
ใช่ฮะดูแบบ
แต่ก่อน
ฟอนต์เฟิร์นมันสวยฮะแล้วก็
แต่ก่อน
ต้องหา ที่มันพอดีคือตอนนี้ผมจะชอบล้อที่มันไม่ยื่นมาก
ครับ
ออกจะต้องหุบนิดๆด้วยซ้ำไปฮะก็คือได้หน้า7หลัง8ตรงยุคตรงรุ่นของมันเลยแต่ขอบ17 ยางบางๆเดี๋ยวพลาด
อ่า อ๋อ ตรงยุค ครับ ก็คือเป็นของ MR2 ปุ๊บใส่เข้าไปพอดีไม่ต้องลุ้นเยอะ
พอดีมันจะผุบนิดนึง
ครับ
กำลังสวยครับผม
ก็คือหุบนิดๆเนี่ยผมชอบอย่างนึงคือว่ามันวิ่งแล้วไม่ติดแน่ๆ
ใช่ฮะใช่แล้วดูไปดูมามันไม่อึดอัดดี
ถ้าล้นๆเนี่ยก็จะรู้สึกแบบ
ความรู้สึกส่วนตัวนะฮะจะรู้สึกอึดอัด
ครับรู้สึกอึดอัด
วันนี้รถทุกคันที่แต่งก็คือจะไม่เอารถแล้วจะพยายาม
ครับ
เอากลับเข้ามาให้มัน เข้ามาพออายุมากขึ้นแต่งเปลี่ยนแนวเปลี่ยน
เด็กๆเด็กๆก็ชอบอะไรใหญ่ๆไว้ก่อน
เด็กชอบแบบเต็มเต็มล้นๆอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เปลี่ยน
คืออันนี้ก็คือซุ้มเสริมก็ไม่ต้องพับด้วย
เผื่อไว้ตอนทำสีพับเผื่อไว้
พับไว้แล้ว
เพราะว่าเผื่อเวลาเราโหลดแล้วเราหักเลี้ยวเนี่ยมันมีโอกาสเกี่ยว
โอเค
ฮะ
แต่ว่าทำตอนทำสีเลย
ใช่ครับใช่ฮะใช่
ครับ โอเคคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าภายในเป็นของแรครับฮัทพาชมหน่อยมาดูภายในกันก่อนนะครับแต่บอกก่อนนะว่า
ใช่ฮะ
รถคันนี้ไม่ได้แต่งแบบประเภทแบบใส่ของท่วมแบบเข้าไปปุ๊บโอ้โหกูงงเลยมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะของของแรแล้วก็ตรงยุคจริงๆ
ของแร ครับ
อ้าวฮัทเริ่มจากอะไรครับ
เริ่มจากเบาะก่อนนะฮะเบาะนี่คือตรงยุคกับ
ที่หายาก
MR2 รุ่นนี้เลยฮะเพราะว่ามันมีแคตตาล็อกอยู่ชุดแต่งของ
ครับ
MR2 ในสมัยนั้นนะฮะก็คือTOM'S Competition Bucket Seat ตัวนี้ทำเป็นหนังกลับ
ครับ
แล้วก็ข้างหลังจะมีเพจทอมตัวใหญ่ๆข้างหลังฮะ ก็คือได้เก็บไว้ประมาณ10 ปีแล้ว
10ปี
หาเนื้อคู่ไม่ได้เลยแต่รู้ว่าเบาะมันหายากแต่หารถที่มันเหมาะกับเบาะไม่ได้ จนมาเจอได้คันนี้ใส่ไปก็เป๊ะเลยฮะ
ครับ
สองก็คือหัวเกียร์ยูริเทนทอม ตัวนี้ก็ได้ ใหม่เก่าเก็บมาในกล่องเหลืองเลยกรอบหมดเลย
น็อต
ก็เหมาะกับคันนี้อยู่ดีมันเข้ากันหมดรถสีขาวด้วยหัวเกียร์ด้วย
แต่ผมมองว่ามันดีอย่างพอมันจะเริ่มอมเหลืองนิดๆเนี่ยมันจะเหมาะแบบคือมันเป็นของเก่าไงถ้ามันขาวโบ๊ะเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละ
อะไรเงี้ย ใช่มัน ใช่ฮะใช่มันดูมีคุณค่าดีแล้วก็ พวงมาลัย
ครับ
ตอนแรกเนี่ยก็คือมีพวงมาลัยตามแคตตาล็อกเลยเป็น3ก้าน
ครับ
แต่ความรู้สึกของผมผมคนขายาวเก้งก้างเวลาขึ้นลงเนี่ยมันติดเข่า ก็เลยเปลี่ยนเป็น Spin R ตัวนี้ซึ่ง มันก็หายากแล้วมันก็มี story คือเบิกใหม่ป้ายแดงมาจากรุ่นพี่ คนเก่าเขาให้มาแล้วเราก็เอามาใช้ต่อ นี่คือสภาพกิฟเลยฮะ
คือแบบ ไม่มีรอยมือจับแบบลุยๆไม่มีเลย
โอ้ยแบบเขาต้องหนีบเลย
เดี๋ยว
ขับเวลาขับนี่ต้องเอานิ้วหนีบขับเลย
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
<laughs> ผม นะก็กลัวมันเหมือนกันแล้วก็ไมค์ก็เป็น
โอ้ย ยอม
ไมค์เป็น TRD
ครับ
ไมค์เป็น TRD
แล้วทอมมันมีไม้ขายป่ะ
แล้วก็ ไม่เคยเห็นเลยไม่เห็น
เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ
คันนี้คือมันได้ไมค์ TRD มาจากติดมากับรถ รุ่นพี่เขาใส่มาอยู่แล้ว ไฮไลท์ส่วนหนึ่งที่ผม ชอบก็คือวิทยุผมไม่ใส่ คือตอนรถของเดิมมาเป็น2ดินแล้วก็เป็นของโซนี่อะไรมาอยู่แล้วล่ะซึ่ง
ครับ
ตัวผมเองในเวลาขับรถไม่ค่อยชอบฟังเพลง
รถซิ่งไงวัยรุ่นยุค 90 เครื่องเสียงไม่เน้น
ซิ่งใช่ก็เลย ไป search หา option โรงงานของ
ครับ
MR2 ปรากฏว่าได้ที่ใส่แก้วน้ำถาดวางของแล้วก็ถาดเก็บเหรียญ
ครับ
เป็น Toyota Accessory ตรงรุ่นคือใส่แล้วร้อยน็อตกับโครงวิทยุได้เลยไม่ต้องแปลงเลยแล้วก็ไมค์จริงๆชอบยิงเกี้ยงนะครับแต่ว่าไอ Defi ชุดนี้คือมันติดมากับรถอยู่แล้วก็เลยไม่เป็นไรก็ติดไปก่อน
แต่ว่าเรื่องหนึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเห็นเดฟฟี่สมัยใหม่เนี่ยแม่งวางพืชกันเลย 6-7 ตัว
อันนี้3ตัวข้างหลัง
แต่ว่าอีก2ตัวมาอันนี้คือของ90
มันเป็นจริงๆมี5 6ตัว3 4 5แล้วข้างหลังมีอีกตัวฟิลเพลส6ตัวนะ
เดี๋ยว อ๋ออยู่ในห้องเครื่อง
อยู่ในนี้
เดี๋ยวยังมีซ่อนอีกเหรอ
นี่ ซ่อนอีกนี่6 ตัว
โอ้โห ดูยังไงดีวะ
ก็ไปเช็คไอ้แรงดันหัวฉีดนะฮะ
ก็คือขับไปไม่ได้ดูหรอก
แต่ คือระบบมันสมบูรณ์มันดีอยู่แล้วก็อย่างมากก็จะย้ายเข้าเก๊ะแค่นั้นเองฮะ
ครับ
ให้มันดูโล่งๆนั่นคือโปรเจกต์ต่อไป
แต่ว่านี้บางคนน้องๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับที่เรียกว่า pillar เกใส่ pillar ก็คืออันนี้ตรงรุ่นด้วย
พิลล่าหายากมากตัวนี้ ตรงรุ่นเลยฮะของเกดดี้
ปกติสมัยก่อนก็จะใส่อันนี้กันแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ไอตัวเนี้ยเวลาออกจากซอยอ่ะมองขวา
ว่า
มันจะบังนิดนึง
จะถามว่าขับอยู่เลขขวามันก็เห็นแบบ
มองขวามันอันนี้จะบังนิดนึง ต้องโงกหน่อย
ต้องระวังนิดนึง
ใช่ครับใช่
ประมาณนั้นคือเท่แต่ต้องระวัง
ให้ระวัง
เครื่องยนต์เนี่ย เดี๋ยวนี้ 3 เมตรก็ทำกันน่ากลัวนะ 700-800 ม้า มองตรงครับผมเคยขับ400ม้าผมก็กลัวเยี่ยวราดแล้วแม่งแบบคือ402เมตรพอได้แต่มันเลยไปนั้นเริ่มขึ้น200กว่ารู้สึกว่าแบบชีวิตกูอยู่ไหนวะอะไรเงี้ย ฮัทลูกก็ยังเล็กอยู่
ใช่ใช่
ก็เลยกลับมาเดิมๆ
เดิมๆเพราะว่าเป็นคนไม่ขับรถไม่เร็ว
ครับ
เท่าไหร่เดี๋ยวเปิดให้ดูฮะ
โอเค โชว์หน่อยเดิมๆนี่ใสๆ
สายมีแต่มีชุดแต่งจาก เจ้าของเดิมที่ทำมาอยู่แล้วเขาเบิกพี่โดมเขาเบิกใหม่มาตั้งแต่สมัย
จากพี่โดม
20 ปีที่แล้วนะฮะ
ฮะ
อย่างกองเอเปกหรือว่าอินเตอร์ แค่นี้คันนี้คือที่ใส่ก็คือเหมือนยุคนั้นนะกองกล่องท่ออินเตอร์ตามสูตร
คือเป็น
กรอง
กองท่อ
แล้วกล่องโมลอมญี่ปุ่นมาแล้วก็ท่อไอเสียแล้วก็อินเตอร์
พูดถึงกล่องโมลอมในโคตรจี้นะแม่งแบบ มีกล่องมาพูดต้องลองเสียบแล้วลองวิ่งอ่ะอันไหนที่มันถูกโฉลกมาแล้วแม่งคืออันนั้นเว้ยไม่มีนะมาจูนเจินอะไรไม่มี
อันนี้ดัน มีอันนี้ match เลยมี
เสียบแล้ววิ่งไม่ดีก็เลิกอ่ะ
warm เครื่องมีทุกอย่างสมบูรณ์ boost bar หนึ่ง
ถือว่าสมบูรณ์
ครับสนุกฮะ
เครื่องเนี่ยต้องมา
เช็คกำลังอัดอะไรใหม่หมดเลยฮะทำใหม่หมดฮะ
รีบิวใหม่ไหม ฮะ ปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นนะหน้าตาแบบเนี้ย
ครับ
ดูนะครับนี่คือ 3S GT เดิมๆนะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นพวกหอยโตๆอินเตอร์อยู่ท้ายรถอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่ฮะนี่เดิมมีแค่ชุดคิดนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เราจะไปเห็นของพี่ลุงเนี่ยสับประหลาดหมดแล้ว
แล้วเนี่ยพี่ลุงเก็บเช็คให้อะไรให้หมด
อ๋อคือลุงไม่ได้ทำเป็นแต่รถแรงนะลุงก็ตอนหลังก็หันมา restore แล้ว
เก็บเนียนเก็บให้ แล้วแต่โจทย์ขอ
แล้วแต่ลูกค้านะครับแต่ถ้าอยากโหดก็ทำให้ได้
งเราลูกค้าทำไงฮะ ใช่ฮะ
ครับแต่ขับให้ไหวแล้วกัน
มัน
โอเค
ก็ยังไม่เสร็จ 100% นะฮะก็คือเดี๋ยวจะมียิงทรายแก้วเก็บ
ครับ เก็บ detail หน่อย
detail เก็บสีฮะเก็บ mood tone สีเปลี่ยนเป็นสีดำอะไรเงี้ยให้มันดู กลมกลืนกันเงี้ย
ครับผมแล้วก็ช่วงล่างอันนี้ขาดไม่ได้
เรื่อง Tein
ครับ
สไลด์กระบอก ปรับระดับได้หมดนะ
โอเคแล้วก็
ไม่มีอะไร
ข้างหลังเนี่ย หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตรงนี้มันมีฝาอีกอันหนึ่ง ข้างในนี้เป็นห้องเก็บของใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ขอชมหน่อย บางคนบอกเฮ้ยเฮียกูขับ MR2 แล้วกูจะซื้อของมาแล้วกูจะไว้ที่ไหนข้างหน้าก็ยางอะไหล่เต็มแล้วนี่มีอีกหน่อยนึง
คันนี้มันจะรูปผสมนิดนึงคือตัวรถเป็นซีรีส์หนึ่ง
ครับ
แต่ไฟท้ายผมทำเป็น minor change เพราะว่า
ครับ
ชอบไฟโดนัท
อ๋อติด
ถ้าเป็นซีรีส์หนึ่งไฟมันจะเหมือนโลตัสจำได้ไหม
ฮะ
มันจะเป็นสี่เหลี่ยมช่องๆเฉยๆหน่อย
ครับ อ๋อ
แล้วแต่คนชอบ
ก็ติดจากสกายไลน์ว่างั้นเถอะประมาณนั้น
มันก็ดูแบบวัยรุ่นนิดนึงใช่
แล้วก็ถ้อยเสียครับ
เพราะไอเสียเป็นเอเปก
อืม
ผสมไอเป็กก็คือปกติมันจะเป็นหม้อพักจะวางนอนแล้วก็ออกคู่
ครับเออคันนี้ออกเดี่ยวว่ะ
ออกเดี่ยวแต่หม้อพักนอน มันก็ดูแล้วออกเฉียงๆหน่อยก็ดูจิกโก้หน่อย
ออก ดูแบบเหมือนคนค้าบุหรี่กุนตีนกุนตีนเงี้ย
ใช่ใช่มันก็
นะครับโอเค
ครับผม
อยากจะให้ฮัทนิยาม dress or die สไตล์ฮัทหน่อย
เอาสไตล์ผมนะไม่ใช่สไตล์
ครับ
คนคือปกติกันแล้วเนี่ยเวลาแต่งรถเนี่ยบางคนก็จะจัดเป็นเซตเช่นTRD ทั้งเซตหรือว่าอย่าง Ralliart ทั้งเซตหรือว่า TOM'S ทั้งเซตอะไรเงี้ยนะ
ครับ
แต่ผมก็เล่นรถมาหลายคันแล้วจนสุดท้ายเราก็มานั่งคิดดูว่าแบบอยากจะหาสไตล์ที่เราชอบจริงๆแล้วเพราะเรารู้สึกว่าไอ้
อืม
group set บางชิ้นเนี่ย บางทีมันมาทั้งเซตจริงๆนะแต่มันจะมีบางชิ้นที่เราไม่ชอบอ่ะ
อ่า
ชอบหน้าไม่ชอบหางอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเราผสมก็ได้เราชอบลิ้นตัวนี้ชอบหางตัวนี้ชอบอะไรเงี้ยแต่มันให้มัน match กันนะให้ทรงมันไปกันได้เงี้ยผมว่ามันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ว่า ผมชอบ
อ่า
ใช่ฮะ
ก็อย่างที่ทราบกันนะครับคันนี้ตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าเป็น TOM'S ทั้งคันจริงๆไม่ใช่เอากระจกมองข้างก็ญี่ปุ่นแบรนด์อะไรก็ไม่รู้
ใช่ฮะ
หางก็เป็นออโต้พิสต้านั่นนู่นนี่นะครับก็ผสม
ใช่ ลิ้นหน้าก็
mix ออกมา
ของญี่ปุ่นอี
นะครับก็
กรุ่น
ผสมออกมาแล้วก็ทำยังไงก็ได้คือแต่งรถก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องแต่งแบรนด์นั้นแบรนด์นี้อย่างเดียว
ครับใช่
แบรนด์ไทยก็ได้นะครับแต่ว่าทำให้ดูลงตัว
แต่ถ้าทั้งแบรนด์เนี่ยมันก็ดูมีคุณค่านะแต่แล้วแต่คนชอบแต่สำหรับผมคิดว่าบางทีบางรถบางคันเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับ
อ่า ครับ
ทั้งแบรนด์
ครับ
ผสมจะเหมาะกว่า
ก็แต่งรถยังไงก็ไม่คือไม่จำเป็นต้องแบบตามแคตตาล็อกซะอย่างเดียว
มันจำเป็นนะเอาที่ชอบ
คือมึงแหวกแนวมั่งก็ได้เอาพูดตรงๆนะ
เราแต่งรถไว้รถไว้ดูเองไม่ได้ให้คนอื่นดู
ครับ เออ
เราต้องเอาเราถูกใจเป็นหลัก
อ่า เราถูกใจนะครับ
ใช่
คนอื่นถูกใจก็อีกเรื่องนึงก็โชคดีไปแต่เราถูกใจไว้ก่อนอย่าลืมนะครับรายการ
ก็โชคดีไปก็โชคดีไป <laughs> ดีใจ
dressordie นะครับใน XO Autosport กดติดตามไว้นะจ๊ะนะครับฝากติดตามกันอยากดูคันไหนบอกก็คอมเมนต์มาเฮ้ยอู่นี้ดีเฮ้ยพี่รถคนนี้สวย ส่งคอมเมนต์มาส่งรูปมาแปะไว้เลยปุ๊บถ้า โดนใจเดี๋ยวเราไปถ่ายมาให้ชมนะครับท้ายสุดก็ต้องขอขอบคุณฮัทด้วยนะครับที่เปิดโรงรถให้เราชมนะครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ